เหล่าลูกเสือของทีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา
เข้าไปใกล้ๆเนี่ยโอ้ตายแล้วฝากระเป๋ายังเปิดอยู่เลย นี่ดูถึงวินัยเล็กน้อยของพวกเราเนี่ยวินัยพื้นฐานในเบื้องต้น ใน ลักษณะเดียวกัน สมมุติว่านี่คือเป็นหมวกให้ถือหมวกที่มือซ้ายให้เรียบร้อยลักษณะดังต่อไปนี้ไหน
ไปทำพิธีใส่ลมแรกลมแรกไปด้วย
หมวกอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ มือซ้ายเป็นที่เรียบร้อยครับท่านประธานเริ่มจุดเทียนบูชาพระครับทำไงครับ พนมมือครับคนด้านหน้าต้องคอยสังเกตคนด้านหลังก็สังเกตคนด้านหน้าปฏิบัติกันต่อต่อไป ท่านประธานเริ่มจุดธูปเทียนบูชาพระเสร็จร้อยท่านประธานกราบพระ สุดแขนดีมากลูกคุณครูเชื่อว่าพวกเรา จะให้ความร่วมมือได้อย่างดีครับ โรงเรียน บางมูลนาคภูมิวิทยาคมใน เตรียมถวายราชสดุดี หน้า เชื้อไทยใจเคารพขอน้อมนบบาทโว ทรงรารีรอเอื้อ รม วงวิสัยในวิจ ทรงสั่งสอนชาติกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ พุทธิเธอไกล กระจ่างแจ้งแจ่มโพ ที่จะสถิตสนิทใน ดวงลุก
และสวัสดี ลูกเสือ เนตรนารียุวกาชาด ผู้ผู้บำเพ็ญประโยชน์ทุกคนครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนั่งเข้าระเบียบ นั่งเข้าระเบียบ ดีมากครับตั้งใจฟังครู ข ของระดับม สาม เรามีนโยบาย ว่า ออกนอกจะออกนอกสถานที่ เพื่ออะไรม หนึ่งม สองเราอยู่ในโรงเรียน รู้สึกกิจกรรมอะไรต่างๆก็ เราทำกันมาตลอด พอมาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศต่างๆเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพราะนั้น สิ่งที่อยากจะฝาก นักเรียน เมื่อมาอยู่นอกสถานที่ การเชื่อฟังคำสั่งของ ผู้บังคับบัญชา ไม่ว่าจะเป็นคุณครูของเรา หรือว่า ท่านวิทยากรครูฝึกต่างๆต้องนักเรียนต้องเชื่อฟังนะครับ อะไรบ้างจากการมาเข้าค่าย นอกสถานที่ตรงนี้ กิจกรรม สองวันสามคืนให้เรานี้ มันเป็นประโยชน์กับเรามาก ฝากนักเรียนทุกคนฝากลูกเสือเนตรนารี การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลาเพื่อนเราประสบอุบัติเหตุหรือว่าเกิดไม่สบายขึ้นมา นัก โรคประจำตัวด้วย แต่ อยากจะมา เข้าค่ายตรงนี้ ครูผู้กำกับทุกคน แบ่งหน้าที่แบ่งเวรกันดูแลตลอดทุกกลุ่มทุกหมู่ฉะนั้น มีอะไรเกิดขึ้น แจ้งคุณครูเขา
อบรมในครั้งนี้ด้วยในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้การฝึกอบรมท่านผู้ในการชนินทร์สวนประทีปขอเรียนเชิญครับ
ในสถานศึกษา ท่านผู้บังคับบัญชา ลูกเสือเนตรนารี สมาชิกยุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์ที่เคารพอย่างสูง สวัสดีลูกๆทุกคน พี่น้องชาวพิจิตร อำเภอบางบุญนาค พวกเราได้เดินทางกันมาจากสถานศึกษาของเธอ ตั้งแต่ประมาณตีสามเท่าที่ทราบ จนกระทั่งมาถึง ในทุกๆด้าน การเรียนในโรงเรียนในสถานศึกษาในกลุ่มสาระวิชาทุกๆวิชา ก็มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาด้านสติปัญญา แต่กระบวนการลูกเสือนั้น จะเป็นกระบวนการที่มุ่งพัฒนาทางด้านจิตใจและสังคม ถ้าจะพูดในศัพท์ทางวิชาการก็คือการพัฒนา อี คิว วิชาการก็คือพัฒนา ไอ คิว ถ้าสองอย่างนั้นดำเนินไปด้วยกันได้ ตามความเหมาะสมความพอเหมาะพอควร
นิ่ง ตามระเบียบออก นัดหมาย พิธีเปิดประชุมรอบเสาธงจากนี้เราจะเป็นพิธีรวมกันนะครับทั้งลูกเสือเนตรนารีว่าชาติและผู้เป็นประโยชน์ นัดหมายครับ ขอผู้แทนหมู่บริการชาติธงชาติ ลูกเสือหนึ่งคนเนตรนารีหนึ่งคนยืนตรงยกมือ เนตรนารีหัวหน้าหมู่หมู่หมู่ที่สองอะร้องเพลงชาติขอเป็นลูกเสือจากกองที่หนึ่งหนึ่งคนใครก็ได้ที่ร้องเพลงชาติไทยมีชี้นับหนึ่ง นับสองนับสามเราเนี่ยที่คิดว่าตัวเองหน้าตาดีและมีเสียงที่ไพเราะที่สุด มีไหมครับ ถ้าไม่มีชี้ เคารพธงชาติในขณะที่เขา ขอให้ยืนตรงอย่างเดียว รับทราบ
พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ
เพราะนั้นการแสดงตนหรือการกระทำตน อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อมีโอกาส ที่อยู่สิ่งเหล่านี้ เสาธง เพลงชาติ เป็นถ้อยคำที่เรียบเรียง มาด้วย ชีวิตการแลกเนื้อ แลกเลือดของบรรพบุรุษ คำสวดมนต์ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้ทุกคนตระหนักไว้
นักเรียนหาที่เปิดไฟดิ หนูเปิดไฟข้างหลังดิน่ะ เปิดดิติดไหม เออยก ปลากระป๋องปลากระป๋องเข้าไป โอ้ปลากระป๋องเลยดิอย่างเงี้ย นักเรียนหาที่เปิดไฟดิ
ไม่ลง ว้า สวมหมวก สอง สามสี่หลังมาครับครับ วันนี้ครับ มือลง ตามระเบียบพัก แถวตุ้ง เยี่ยม เก้า สิบ นี่ ชักแถว นี่ ตามระเบียบพัก เอา เอา วันนี้ครับ มือลง เตรียมตัวสวดมนต์ถอดหมวก สงบนิ่ง นิ่ง สิบนี่ ทั้งหมดจัดแถว นี่ วันนี้ครับ มือลง ตามระเบียบพัก
ทำมีน้ำปลานะไม่ต้องทำแล้วเอาน้ำปลามา เปิด
น้ำไม่ได้แต่ถ้าเป็นหมู มันไม่กินก้อย
นี่มันมี
เสือ ไป หมู่หนึ่งกอง
อ่ะเออนี่นาลีเหมือนเดิม สองกอง
สองสามสี่ใช่ไหม
สองนี่นาลีเราหนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกเดิน
สองหนึ่งสองสามสี่เดินค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
นั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฟังก่อนดิฟังครูก่อนนี่หยิบเป็นแถวมาเดี๋ยวสับสน
แถวแรกก่อนแถวแรกก่อน
นี่เอาแถวหน้าหนูก็หยิบไปเลยไปไปนั่นนั่นนั่นเอานั่นมาแล้วนี่มาทางนี้หนูมาที่นี่ลูกนี่นี่แถวนี้ ไปแล้วเดี๋ยวกองที่ไปเอาถาดเอาเตาไปลูกเออแล้วหาที่ มา ไปหยิบไปเลยดิ ไปไปไป เราเดี๋ยวฟัง ที่มากี่คน
อยู่แต่หัวหน้า
ในหมู่มาคนเดียวมาของเลยทำไมสมาชิกที่ยังไม่ได้เกี่ยวในแถวนะ
จะถามผมเนี่ย
ค่อยๆใส่จากไม้ก็ชิ้นเล็กๆไปนะครับถ้าเกิดชิ้นใหญ่มันไม่ติดหรอกชิ้นเล็กๆค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
ได้เลยนะถ้าใครก่อได้ก่อเลยเอาก่อนจัดการ ต่อไป
เจอ ร้อนแรงมาก ได้กินแน่ ลงแล้ว โอ้ยยังไงก็อร่อยก็ปรุงให้แล้วอ่ะ
เข้าไปเสียค่า
ได้ไข่
<laughs>
แสบตาชิบหายเลย
แสบตาแล้วว่ะ
อย่ารีบครับคุณดำ
โอ้ยโยไอ้ยไอ้โย
อะไรวะ กะเพราไปไหนแล้ว
หัวนะหักใส่ไปให้หมด นู่นนู่นกลุ่มเสื้อเหลืองช้างน่ะไฟมันลุกนะไปขอมันมาอันนึง ล้มควันมากเลยอะกลุ่มเนี้ย คุณเอาไม้
กลุ่มนี้มีแต่ควันค่ะไม่มีไม่มีไม่มีไฟ
<laughs> โอ้เก่งจังเลย
อ๋อร้านผัดนี่คือไฟอะนะ
อืม
ไฟจะไหม้มือคน
อืม อันเนี้ยอันนี้ก็เสร็จแล้วโอ้โหเก่งจังเลยลูกเสือทำไมเสร็จเร็วกว่าผู้หญิง
ลองชิมดิเพื่อน
อืม
ลองชิมติดกะเพราจุ๊บหมี่ ลองชิมนี่ลองชิมนี่ชิม
เสียสไตล์ไหม เตา
ทัวร์เป็นยาทัวร์ล้อทัวร์อยู่ แซ่บแซ่บบอกว่าไม่เอาบอกว่าใส่สาว
เออเดี๋ยวส่งไปให้ในห้องลูก
เหล่าลูกเสือ ของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส